กินเนื้อเขาเราเป็นหนี้ พระโอวาทพระโพธิสัตว์กษิติครรภ์ เธอได้กินเนื้อสัตว์อย่างอิ่มหนำสำราญทุกวันนี้ก็เพราะว่าเธอมีคนอื่นฆ่าสัตว์ให้เธอกินอย่างง่ายๆ เธอไม่ได้เป็นคนฆ่าเองเพราะเธอบอกว่าเธอกลัวบาป เธอรักษาศีลอยู่ ดังนั้นเธอจึงโยนความผิดบาปนั้นไปให้คนที่ฆ่าสัตว์หรือโรงฆ่าสัตว์แทน ว่าพวกเขาทำบาป พวกเขาสมควรได้รับโทษในนรกขุมที่หนึ่ง พวกเขาทำผิดศีลข้อปาณาติบาตเอง ส่วนเธอไม่ผิด เพราะเธอเป็นผู้ซื้อผู้กินเท่านั้น ทางการยมโลกไม่เอาเรื่องเธอโดยตรงได้ แต่ผู้ที่จะเอาเรื่องกับเธอโดยตรงได้คือใครรู้ไหม เราจึงขอถามหน่อยว่า แม้เธอตอบท่านพญายมราชไปว่า เธอไม่ได้เป็นคนลงมือฆ่าเอง เธอไปเอาเงินซื้อเนื้อมาเฉยๆ เธอบอกว่าเธอไม่ผิด ทำเป็นไม่รู้เรื่อง ไม่เห็น ไม่ได้ยิน ไม่ได้ฟัง ไม่รู้ไม่ชี้ แต่หากเจ้าของเนื้อชิ้นนั้นที่อาฆาตแค้นจะมาทวงหนี้กรรมกับเธอด้วยการให้เธอป่วยเป็นโรคตาย ถูกฆาตกรรมตาย หรือเกิดอุบัติเหตุตาย เมื่อเธอไปพบเจ้ากรรมนายเวรเข้าในศาลยมโลก เธอจะทำอย่างไรดีหากเขาไม่ยอม วิญญาณเจ้ากรรมนายเวรที่เป็นสัตว์ก็ต้องตอบกลับมาว่า ท่านกินพวกเรา พวกเราเลยถูกฆ่าตายไม่จบสิ้น ปากของท่านคือสาเหตุการตายของพวกเรา วิญญาณสัตว์ที่เป็นเจ้ากรรมนายเวรเป็นเหตุแห่งทุกข์นี้ เธอได้มองเห็นเหตุแห่งทุกข์ชัดเจนหรือไม่ เหตุแห่งทุกข์ทั้งปวงก็มาจากความอยากเสพเนื้อของเธอ พวกเขาจึงทุกข์ทรมาน อาฆาตด้วยการถูกฆ่าตายแบบผิดธรรมชาติ สมมุติว่ามนุษย์สามารถกินเนื้อมนุษย์ด้วยกันได้ เธอจะรู้สึกอย่างไรเล่า มนุษย์มากมายก็จะต้องถูกฆ่าตายไปเป็นอาหาร สงครามระหว่างผู้ที่เป็นนักล่ากับผู้ที่เป็นเหยื่อที่อ่อนแอกว่า ใช่ไม่ใช่ ผู้ที่เป็นเหยื่อที่อ่อนแอกว่าก็จะรู้สึกกลัวความตาย กลัวความเจ็บปวด ใช่หรือไม่ หากเธอจะแย้งเราด้วยคำสอนจากพระไตรปิฎกทางฝ่ายเถรวาท เราก็จะเตือนสติเธอก่อนดังนี้ว่า เธออย่าเอาความเป็นฆราวาสไปเปรียบเทียบกับความเป็นสมณสงฆ์อีกเลย เพราะคำสอนพระพุทธองค์ได้กล่าวถึงการปฏิบัติของพระสงฆ์เท่านั้น ไม่ได้เกี่ยวกับฆราวาส เพราะพระสงฆ์ไม่สามารถใช้เงินซื้อเนื้อสัตว์ได้เองตามพระวินัย ส่วนพระพุทธองค์ทรงตรัสกับฆราวาสอย่างเดียวเท่านั้นว่า พึงละเว้นจากการฆ่าสัตว์เท่านั้น แต่ทุกๆวันนี้ผู้ที่ฆ่าสัตว์เสียเองคือฆราวาสที่ฆ่ามาถวายพระสงฆ์ใช่หรือไม่ ฉะนั้นเราขอถามว่าทุกๆคนรักหวงแหนชีวิตของตนเองใช่หรือไม่ สรรพสัตว์ก็เช่นกัน พวกเขาจึงไม่อยากตายโหง คือตายด้วยความอาฆาตแค้นใจ เราโพธิสัตว์แบ่งญาณไปเป็นแสนๆดลใจมนุษย์ให้รักษาศีล ทานอาหารมังสวิรัติมาตลอด แต่เขาเหล่านั้นไม่สำนึกบาป ยังเข็นฆ่าและเบียดเบียนชีวิตสัตว์ทั้งหลายไม่จบสิ้น เราเห็นจำนวนวิญญาณบาปที่สร้างกรรมด้วยการฆ่า ร่วงลงมาพบเรามากมายนับไม่ได้ จึงยากจะโปรดสัตว์หมดนรกได้ จึงขอร้องท่านทั้งหลายไปบอกมนุษย์ให้หยุดเหตุแห่งทุกข์ด้วยการหยุดเสพเนื้อสัตว์เถิด มิฉะนั้นในนรกก็จะไม่มีวันหมดวิญญาณบาป และเจ้ากรรมนายเวรที่มาร้องทุกข์ได้เลย ยิ่งมนุษย์ฆ่าสัตว์กี่ชนิดเป็นล้านล้านชีวิตได้ ดวงจิตวิญญาณบาปก็ร่วงหล่นมาที่ยมโลกนับไม่ได้ พระโพธิสัตว์จึงแบ่งญาณทำหน้าที่นับไม่ถ้วนเช่นกันในการโปรดสัตว์ มนุษย์ผู้ใดมีจิตเมตตาไม่เสพเนื้อสัตว์ ท่านนั้นเหมือนได้ช่วยทำงานกิจศาสนาตรงนี้แทนพระโพธิสัตว์ทั้งจักรวาล ขออนุโมทนาในกุศลจิตที่ช่วยเข้าใจสัจธรรมชีวิตและหยุดก่อกรรม ท่านได้เดินสายพระโพธิสัตว์เหมือนเรา แต่จิตใจท่านต้องมีศีล สมาธิ ปัญญา มีคุณธรรม หากท่านหยุดเสพเนื้อตลอดชีวิตแล้วด้วยจิตสำนึกและศรัทธาของท่านเอง ขออย่าได้ทานเนื้อสัตว์ในร่างกายของสัตว์เดรัจฉานกันอีกเลยนะ เพราะพวกเขาก็คือดวงจิตมนุษย์แฝงเหมือนกับพวกเรา การกินเนื้อสัตว์เป็นการส่งเสริมให้เกิดการฆ่าอย่างผิดธรรมชาติมากขึ้น เนื่องด้วยพวกเขาไม่ได้ตายเองตามธรรมชาติ แต่มนุษย์ที่โลภในรสกลิ่นทั้งหลายบังคับพวกเขาให้ตายมาเป็นอาหาร การซื้อเนื้อหรือซากศพพวกเขามานั้นถือว่ามีบาปติดตัว ผิดศีลข้อที่หนึ่ง ศีลข้อที่หนึ่งไม่บริสุทธิ์ ผลกรรมที่ได้รับคือ เกิดโรคภัยไข้เจ็บ อุบัติเหตุ ภัยพิบัติ ครอบครัวแตกแยก สำหรับฆราวาสที่เสพเนื้อสัตว์เป็นนิจ ไม่สำนึกพระคุณฟ้าดิน ยากต่อการบรรลุธรรมแท้ ปัญญามิอาจเปิดได้กระจ่างแท้ในหลักธรรมขั้นสูง เพราะเห็นผิดเป็นถูก มนุษย์จริงแล้วในธรรมชาติมีจิตใจที่งดงามบริสุทธิ์ มีเมตตา มีหิริโอตัปปะ เหตุใดท่านทั้งหลายจึงเห็นการตายอย่างทรมานของเพื่อนร่วมทุกข์ร่วมสุขท่านเป็นเรื่องปกติไปเสียแล้วเล่า แผ่เมตตา อุทิศบุญด้วยเพียงลมปากเฉยๆไปจะมีประโยชน์อะไร พวกสัตว์เขาก็รับกระแสพลังเมตตาจากท่านไม่ได้ เพราะท่านไม่ได้เป็นผู้มีจิตเมตตา พวกเขาอย่างแท้จริง เพราะยังส่งเสริมการเข็นฆ่าสัตว์มาเป็นอาหารด้วยการอยากกิน อย่าทานเนื้อสัตว์ อย่าฆ่าสัตว์ตัดชีวิต อย่าทำร้ายทำลายธรรมชาติ เพื่อช่วยไม่ให้เกิดภัยพิบัติใหญ่ชำระล้างโลกเกิดขึ้น มนุษย์ต้องล้มตายเจ็บป่วยเป็นจำนวนมาก เพราะกรรมของมนุษย์ในยุคนี้มีมาก ไม่มีศีลธรรม ไม่มีธรรมราชาประจำใจ ให้หันกลับมาตั้งใจบำเพ็ญปฏิบัติธรรม ถือศีล ทานเจ บำเพ็ญพรหมจรรย์ตลอดชีวิต แล้วจะรอดพ้นจากภัยพิบัติ อย่าเสพสุขทางปากมาเป็นของของตน จิตเมตตากับจิตของยักษ์มารหรือซาตานนั้นแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง เราขอประกาศว่า ไม่มีพระพุทธเจ้าพระอริยะพระโพธิสัตว์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทวยเทพ ที่มีศีลสมาธิปัญญาพระองค์ใดจะฆ่าสัตว์และอยากเสพเนื้อสัตว์ พวกท่านต่างปรุงแต่งกันไปเองเพื่อสนองกิเลสตัณหา รูปกลิ่นรสอร่อยของตนเองทั้งนั้น จงช่วยกันเผยแพร่สัจธรรมและส่งเสริมการละเว้นเนื้อสัตว์และการหยุดเบียดเบียนชีวิตกันเถิด หากท่านไม่เข้าใจให้กลับไปบอกกล่าวชาวโลก ให้ศึกษาลังกาวตารสูตรในพระธรรมไตรปิฎก ที่พระพุทธองค์ได้เทศนาสอนธรรมสำหรับฆราวาสไว้ดีแล้ว ดังนั้นเมื่อท่านทั้งหลายจะถวายภัตตาหาร หรือใส่บาตรให้กับพระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญในศีล 227 ข้อ และโพธิสัตว์บารมี ขอให้ท่านถวายอาหารบริสุทธิ์ที่ปราศจากเลือดเนื้อหรือชีวิตเวไนยเถิดเป็นมหากุศล